ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะ ในช่อง Farpond Channel วันนี้นะคะฟ้าก็จะมาทำคลิปกินกันอีกแล้วนะคะโหรู้สึกว่ามันตอบสนองต่อตัวเองมากเลยนะคะ วันนี้ฟ้าไปตลาดสดมานะคะ เพื่อที่จะมาซื้อกุ้งนั่นเองนะคะ คือกุ้งคือไซส์ใหญ่มากทุกคนดูดิ ดูดิเท่าฝ่ามือฟ้าเลยนะคือแบบโอ้โห คือจุกๆกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ item เสริมนะคะ ก็จะมีพวกหอยนางรมด้วยนะคะทุกคนเห็นว่าหอยนางรมโอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ผักโดนลมและเหี่ยวแล้วแหละตอนเนี้ยมาทุกคนเรามาเริ่มกินกันดีกว่าเนาะนี่เลยกุ้งตัวเบ้อเร่อเลยทุกคนเห็นปะกุ้งไซส์เท่ามือฟ้าเลยอะโอ้โห ทุกคนดู มีมันกุ้งด้วยอะทุกคนเชื่อปะ ฟ้านะ ไปซื้อที่ตลาดปากน้ำเลยทุกคนแบบโอ้โหมันไกลมาก ลงทุนไปซื้อที่ไกลมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดฟ้าทำเองแบบอร่อยมาก บอกเลยมันแซ่บมากทุกคน เราก็จะจิ้มน้ำจิ้มแบบนี้เลยนะคะ น้ำลายสอน้ำลายสอ จิ้มแบบนี้นะทุกคน ตามด้วยผักชี ดีมาก มีผักกาดหอมด้วย อันนี้มันกุ้ง เราตักน้ำจิ้มซีฟู้ดราดเลย นี่ทำแบบนี้ ปังไม่ไหวบอกเลย ดีมากๆดีมากๆเลยอ่ะ นี่เลยหอยนางรมทุกคน ฟ้าก็จะเอาหอยนะคะ ใส่นี่ แล้วก็พริกเผาหน่อยนึง น้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยนึง แบบนี้ แล้วก็โรย หอมไปเลยจ้า หอมไปเลยจ้า แล้วยังไม่หมดยังไม่หมด อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ กระถินเหรอ สงสัยเขาเรียกกระถินละกระถินละมั้ง ทำงี้ ดูนะคะ หอยหวานมาก อร่อยมากเลยอ่ะ นี่แบบนี้จะเป็นคำอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน ไม่โฟกัสอีกจ้า ไม่โฟกัสเลย อะไรดีๆ อร่อยๆ ไม่โฟกัสเลยกระถินเยอะๆเลยทุกคน คือแบบกระถินมันมากแบบ ดีมาก กระถิน หอยนางรม ชอบกินมากๆเลยทุกคน แบบ หอยนางรมแบบ2ตัวอย่างเงี้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดราดเงี้ยโอ้โหย น้ำจิ้มซีฟู้ดทำเองคือแบบ มันอร่อยมากมันแบบมันปังที่สุดในโลกนี้ นี่หน่อยนึงหน่อยนึง หน่อยนึงหน่อยนึง เห็นไหมทุกคน เรามากินกุ้งกันต่อคือแบบเมื่อกี้มันอร่อยมากอ่ะแบบ คือมันดีต่อใจใดต่อใจดีต่อใจ แกะกุ้งกันดีกว่ากุ้งยั่วๆจ้า จิ้มน้ำจิ้ม กุ้งกรอบมากแบบ กระถินคือดีหัวกุ้งนะคะ นี่คางกุ้งนะทุกคนใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดพริกเผาแล้วก็หอมเจียว เลิศ เลิศมาก The best สุดในโลกเลยเลยนี่ทุกคน เอาราดอย่างนี้นะ เอาช้อนมาใช่ทุกคนใส่กุ้งใส่หอยนางรมแบบนี้ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็พริกเผาลงหอมเจียวตามแบบนี้ นี่ ปังมากอร่อยมาก ทุกคนเชื่อปะ ตอนเนี้ยเหน็บกินเท้าอยู่เนี่ยแบบโอ๊ย เท้าชาไปข้างหนึ่ง มันกุ้งคือที่สุดของที่สุด นี่ก็เป็น2ตัวสุดท้ายของหอยนางรมนะจ๊ะคือแบบ เฮ้ยมันหมดแล้วทุกคนอยากกินอีกเยอะๆ <laughs> ถ้าสมมติดูคลิปนี้แล้วฟังไม่ค่อยพูดก็แสดงว่าโคตรอร่อยอะแบบเฮ้ยไม่ได้หลงตัวเองจริงๆคือแบบมันอร่อยมากนี่เลยค่ะทุกคนฟ้าก็แกะกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแบบเกลียดมานั่งแกะตัวต่อตัวแกะทีเดียวกินทีเดียวเลยดีกว่าทุกคนมา ทุกคน ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ3 2 1ทุกคนคะตอนนี้นะคะฟ้าก็กินกุ้งหมดแล้วหูทุกคนดูดิแบบ ผักก็หมดผักซื้อมาเยอะมากคือหมดเหลือแค่กระถินนะคะ กินไม่หมด อิ่ม <laughs> คืออิ่มมากจะบอกว่ากุ้งที่ฟ้าซื้อมาวันนี้คือซื้อมาครึ่งโลแบบโหกินเยอะมากทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้านะคะที่สำคัญอย่าลืมกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้ไม่พลาดกันเนาะก็ถ้าใครอยากให้ฟ้ามานั่งกินอะไรแบบจุๆเยอะๆแบบนี้อีกนะคะก็สามารถเมนบอกใต้คลิปได้นะคะฉีดยาแล้วไม่กัดนะคะส่วนเครื่องสำอางฟ้าบอกได้เลยว่าเดี๋ยวจะมารีวิวทุกคนได้ดูอย่างแน่นอนนะจ๊ะไปทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ